หลักการทำงานของเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับผมจะประกอบไปด้วยตัววัดความชื้นในดินนะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวส่งค่าความชื้นในดินไปที่แอปพลิเคชัน Blynk ครับซึ่งจะบอกสถานะของอุณหภูมิดินในตอนนั้นนะครับ ต่อมานะครับผมเป็น node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก นะครับผมซึ่งจะเป็นตัวสั่งการนะครับผมเป็นตัวสั่งการให้รีเลย์ทำงานนะครับผมโดยที่พอเวลาเราตั้งเวลาในแอปพลิเคชัน Blynk ครับผมตั้งเวลารดน้ำมาแล้วพอถึงเวลา node ตัวนี้ก็จะสั่งงานให้ปั๊มน้ำให้รีเลย์นะครับผมทำงานโดยที่รีเลย์ก็จะสั่งงานปั๊มน้ำนะครับผมให้ปั๊มติดข้างล่างนี้ในถังน้ำนะครับผมปั๊มก็จะติด พอถึงเวลาหยุดนะครับผม node ตัวนี้ก็จะสั่งการไปที่รีเลย์ให้รีเลย์สั่งงานสั่งปั๊มน้ำหยุดอีกทีหนึ่งนะครับผม ต่อมาในส่วนของแอป Blynk นะครับผมในแอป Blynk จะประกอบไปด้วย จอ แอล ซี ดี นะครับผมเป็นตัวแสดงสถานะค่าของปั๊มนะครับผมว่าปั๊มน้ำเปิดหรือปั๊มน้ำปิดนะครับผม แล้วก็ตัว วัดความชื้นในดินนะครับผมตัวนี้จะเป็นการรับค่าจากตัววัดความชื้นในดินนะครับผมมาที่จอตัวนี้นะครับผม ว่าอุณหภูมิดินเท่าไหร่นะครับผมนี่คือจอและนี่คือตัว แอล อี ดี นะครับผมไว้แสดง แอล อี ดี ว่า ตอนปั๊มเปิดก็จะเปิดตอนปั๊มปิดก็ไฟจะไม่ติดนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวจับเวลานะครับผมระหว่างตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นที่ผมเอาไว้สองตัวส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดนะครับผม ปุ่มเปิดปิดนะครับ โดยที่นะครับผมเราสามารถตั้งเวลา ช่วงไหนก็ได้นะครับผมช่วงเช้าเป็นหกโมงเช้านะครับผมตอนเริ่มคือหกโมงเช้านะครับผมตรงสตาร์ตอนนี้นะครับผมจะเป็นหกโมงเช้า โดยที่ว่า ทางซ้ายด้านซ้ายสุดนะครับผมจะเป็นเวลาชั่วโมงนะครับผมเวลากี่โมง หกโมงเช้านะครับผมตรงกลางจะเป็นช่วงเวลาของนาทีนะครับ สิบนาที ส่วนด้านขวาสุดจะเป็นวินาทีนะครับผม สิบวินาทีนี่คือเวลาเริ่มนะครับผมและเวลาปิดนะครับผมคือ stop นะครับผมเป็นหกโมงสิบนาที ยี่สิบวินาทีประมาณนี้นะครับ เราก็ตั้งไว้ ครับผมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ ต่อมาเป็นการทดลองเปิดปิดนะครับผมผ่านมือถือนะครับโดยที่ตัวนี้เป็นโปรแกรมจำลองมือถือนะครับผมบนคอม ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าจอ แอล ซี ดี จะบอกว่าเป็นปั๊ม off อยู่นะครับผมคือปั๊มไม่ได้ปั๊มปิดอยู่นะครับผม แล้วตอนนี้ แอล อี ดี ก็ดับนะครับผมแปลว่าปั๊มไม่ได้ทำงานนะครับผม นี่ครับปั๊มไม่ได้ทำงาน พอเรากด เปิดนะครับผม ปั๊ม on จอ แอล ซี ดี จะบอกว่าปั๊ม on นะครับผมคือปั๊มทำงานแล้ว แอล อี ดี ติดนะครับผมคือแปลว่าปั๊มทำงานอยู่นะครับผม นี่ครับปั๊มทำงานอยู่ พอเรากดปิดนะครับผม ก็จะจอ แอล ซี ดี ก็จะว่าปั๊ม off นะครับผม แอล อี ดี ก็จะดับ ซึ่งนี่คือปั๊มจะไม่ทำงานนะครับผมนี่ครับปั๊มไม่ทำงาน นะครับผมนี่เป็นการทดลองของ ระบบเปิดปิดมือผ่านมือถือนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นการทดลองวัดความชื้นในดินนะครับผมโดยผมจะใช้แก้วน้ำแก้วนี้แทนความชื้นนะครับผม ซึ่ง เราจะใช้ตัว วัดความชื้นในดินนะครับผมจุ่มลงไปในแก้วน้ำนะครับผม อุณหภูมิก็จะเปลี่ยนนะครับผม เนื่องจากว่าความชื้นของน้ำนะครับผมยิ่งเราจุ่มลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความชื้นต่ำนะครับผมยิ่งเราจุ่มลึกเท่าไหร่ความชื้นก็จะต่ำนะครับผม ค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม พอเรายกขึ้นค่อยๆยกขึ้นนะครับความชื้นก็จะค่อยๆสูงขึ้นนะครับผม ครับ นี่เป็นการทดลองวัดความชื้นในดินนะครับผม ต่อมาเป็นระบบตั้งเวลารดน้ำนะครับผมโดยผมจะใช้ส่วนของเวลาช่วงเช้านะครับผมเป็นการทดลองนะครับผมซึ่งตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับผม ผมจะตั้งเวลาใหม่นะครับผมเป็น ช่วงสตาร์ทนะครับผมเป็น สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผม สิบสามนาฬิกา ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผม ห้าสิบเอ็ดนาที ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผมเป็นเวลาสตาร์ทนะครับผม ส่วนเวลา stop นะครับผมเวลาหยุดนะครับเป็น สิบสามนาฬิกา ห้าสิบเอ็ดนาที ห้าสิบเอ็ดนาที ห้าวินะครับผม จากนั้นรอแล้วผมรอถึงเวลาครับผม สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผม ซึ่ง ใกล้ถึงเวลาแล้วครับผม สิบสามนาฬิกาที่เราตั้งไว้นะครับผมพอถึง สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดวินะครับปั๊มก็จะติดนะครับผม พออีกห้าวิปั๊มก็จะหยุดนะครับผม นี่เป็นการทดลองของตัวจับเวลาครับผม